สวัสดีเพื่อนๆที่ของชาว Ai Sticker ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ Ai Sticker นะครับจะมาแนะนำนะครับ ฟิล์มเปลี่ยนสีนะครับเกรดพรีเมียมนะครับของ เอ ไอ Graphic นะครับ โดยตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวของ Ai Premium Series นะครับ โดยตัวนี้นะครับจะเป็นตัวของเกรดพรีเมียมนะครับอายุการใช้งาน สามถึงห้า ปีนะครับ เรามาดูสีกันใกล้ๆนะครับว่ามีสีอะไรบ้างนะครับ โดย Premium Series นะครับก็จะเน้นตัวของสีพิเศษต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของสี Super Matte นะครับ สีที่เป็นตัวของ Glossy Metallic นะครับ หรือจะเป็นสีเหลือบต่างๆนะครับ และที่สำคัญนะครับมีพวกสีของ Original Painting นะครับค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวของ Audi อาร์ เอส นะครับ Nano Grey นะครับ นี่ก็จะเป็นตัวของ Porsche นะครับ Miami Blue นะครับ อันนี้ก็เป็นของ Porsche เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นรุ่นของ B ของ เอ เอ็ม จี นะครับ ที่จะเป็นเทาด้านนะครับ อันนี้อยู่ใกล้ๆนะครับ อันนี้ผมเพิ่งโพสต์ไปนะครับ ก็สามารถกดเข้าไปดูรูปตัวอย่างได้เลยนะครับ แล้วก็สีล่าสุดนะครับที่เราโพสต์ไปนะครับ ก็จะเป็นตัวของ Matte Metallic Dark Brown นะครับ ก็จะเป็นตัวของน้ำตาลเข้มนะครับ แต่ร้านก็ถามสอบถามเข้ามาเยอะนะครับ ตอนนี้เรามีสต็อกของแล้วนะครับ สีอื่นๆก็มีนะครับ ผมเปิดไว้ๆนะครับ ก็จะเป็นตัวของพวกสีเงาทั่วไปนะครับ มีโทนสีเลือกหลากหลายนะครับ เป็นร้อยสีเลยนะครับตอนนี้ สำหรับ Color Chart ของ Premium Series นะครับ และตอนนี้นะครับ ก็ทางเราก็เริ่มสต็อกของเข้ามาแล้วนะครับ ว่า เพื่อนๆอยากได้สีไหนก็สามารถที่สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นโทนของ Glossy Metallic นะครับ ก็จะเด่นมากเลยนะครับ สีค่อนข้างสวยหลายตัวนะครับ หรือเป็นพวกบัตรตอนนี้เราก็มีสต็อกนะครับ เป็นบัตรแบ็คนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ เรามีสต็อกพร้อมส่งแล้วนะครับ หรือจะเป็นตัวของซาตินนะครับ ซาตินก็มีหลายตัวที่นำเข้ามาสต็อกไว้นะครับ อย่างซาตินตัวเหลืองตัวนี้นะครับ ก็มีของแล้วนะครับ ขนาดนะครับ ต่อม้วนนะครับ อยู่ที่หน้ากว้างเมตรห้าสิบสองนะครับ ความยาวต่อม้วนนะครับ อยู่ที่สิบแปดเมตรนะครับ สามารถติดรถได้หนึ่งคันนะครับ แล้วก็สี copper แล้วก็มีของนะครับ ก็เป็นสีหายากตัวหนึ่งนะครับ ที่ หลายๆแบรนด์ที่ไม่นำมาสต็อกนะครับ ค่อนข้างสีหลากหลายนะครับ โดยในวันในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นสีพิเศษนะครับ ที่เรานำเข้ามาสต็อกนะครับ ก็จะเป็นตัวของ สีเหลือบนะครับ จะเป็น Matte Chameleon นะครับ เป็นน้ำเงินเหลือบม่วงนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นสีเอฟเฟกต์นะครับ ตัวนี้ ค่อนข้างสวยมากเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับ มีเกล็ดเมทัลลิกเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสีภายในกล่องจริงๆนะครับ ว่าเป็นสีโทนไหนนะครับ นี่ นี่ครับม้วนจริงนะครับ ก็ เป็นสีแรกนะครับ ที่เรานำเข้ามาจำหน่ายครับ ก็คือเป็นสีเหลือบ ค่อนข้างสวยนะครับ จะเป็นน้ำเงินเหลือบม่วงนะครับ ตัวนี้ ชื่อสีนะครับ จะเป็นตัวของ Matt Chameleon นะครับ ก็สีสวยมากเลยนะครับและที่สำคัญนะครับ ผิวมีเกล็ดเมทัลลิกระยิบระยิบระยับเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะครับ อันนี้ผมเอาแสงให้ดูนะครับว่า สีสวยขนาดไหนนะครับ ก็จะเป็นน้ำเงินเหลืองม่วงนะครับ เป็นสีหายากในประเทศไทยเลยนะครับ ลูกค้าหลายท่านก็สอบถามเข้ามาเลยนะครับ ตอนนี้เรามีสต็อกพร้อมส่งนะครับ แต่สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับ ถ้าต้องเกิดต้องการยังไงก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ โดยตัวนี้นะครับ สเปคนะครับ หน้ากว้างอยู่ที่เมตรห้าสิบสองนะครับ ความยาวต่อม้วนอยู่ที่ สิบแปด เมตรนะครับ ก็สามารถติดรถได้หนึ่งคันพอดีเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ เป็นเกรด สามถึงห้า ปีนะครับ ไม่ใช่ สองถึงสาม ปีนะครับสำหรับ Premium Series นะครับ ก็เป็นกาวรีมูฟด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูชั้นฟิล์มข้างหลังนะครับ ว่าเป็นตัวกาวตัวไหนนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นกาวรีมูฟนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ มีช่องระบายอากาศหรือ Air Release นะครับ เป็นตารางสี่เหลี่ยมด้านหลังนะครับ โดยกาวตัวนี้ค่อนข้างหนึบนะครับ ก็ติดตั้งง่ายนะครับ หนึบมากเลยนะครับ ติดตั้งง่ายนะครับตัวนี้ แล้วก็สีค่อนข้างสวยนะครับเกิดมาใกล้ๆอันนี้ผมซูมให้ดูเลยนะครับ ว่า เกล็ดค่อนข้างสวยมากเลยนะครับ หากเพื่อนสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ หรือหากต้องการตัวของ Color Chart นะครับ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เช่นกันนะครับ เรามี Color Chart ของ เอ ไอ Premium จำหน่ายแล้วครับนะครับ ตอนนี้ วันนี้ทางผมต้องลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ